สายสีชมพูคือน้องนมเย็น ส่วนสายสีเหลืองนั่นคือน้องเก๊กหวย สองสายนี้กลับไม่น่ารักตามชื่อกำลังเป็นความน่ากลัวของประชาชนผู้ใช้บริการ และคนใช้รถใช้ถนน ที่ต้องหวั่นระแวงว่าจะมีอะไรหล่นจากฟ้าใส่หัวตัวเองท่านผู้ชมรู้ว่าใครเป็นเจ้าของสัมปทาน ทั้งสายสีชมพูสายสีเหลืองบริษัทตระกูลอนุทิน เป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง รับผิดชอบงานโยธา ส่วนงานระบบและการเดินรถไฟฟ้าดำเนินการโดย บี ที เอส ของนายคีรี เส้นแข็งปึง งานนี้ทั้งๆที่เห็นอยู่แล้วว่าชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนมีความเสี่ยงสูงแค่ไหน กับความห่วยแตกของงานก่อสร้าง และระบบปลอดภัยที่โป๊ะแตกออกมาท่านผู้ชมเชื่อหรือเปล่าไม่มีบทลงโทษใดๆเลย มาจากกระทรวงคมนาคมต้นสังกัดโครงการรถไฟฟ้าทั้งสองสาย มีหนำซ้ำกับเร่งให้เปิดบริการ โดยส่วนที่รางนำไฟฟ้าร่วงยังซ่อมไม่เสร็จเลย และที่ล้อหลุดก็ยังไม่มีการตรวจสอบความปลอดภัยอย่างละเอียด